ชงชาเขาบอกว่าชาเนี่ยมันจะเป็นชาแบบ รักษากล่องเสียง ชารักษากล่องเสียง
แก้ว
แก้วชงชา
แต่บอกมันอันนี้ แต่สว่าง
อันนี้คือบ้านของเรานะครับ
แคมป์คนงานค่ะ
ดูสิครับ
แล้วบอกว่าคันข่อยมีลูกข่อยต้องเอาลูกมาเลี้ยงอยู่นี่แอนบอก แอนสอนวิธีพับกางเกงเออแอนเขาไม่สวย
บ่อยากเว้า
นั่น แต่ก่อนตอนยังไม่มีแฟนก็เก็บกระเป๋า แล้วตอนนี้เป็นไง ก็เก็บเหมือนเดิม <laughs> อยากใส่อะไรก็ให้เก็บเลย
เอาเขาเป็นคนบ่ยากมือใดยากสิบอก
เอามาฝาก
ชงชาเขาบอกว่าชาเนี่ยมันจะเป็นชาแบบ รักษากล่องเสียง ชารักษากล่องเสียง
แก้ว
แก้วชงชา
แต่บอกมันอันนี้ แต่สว่าง
อันนี้คือบ้านของเรานะครับ
แคมป์คนงานค่ะ
ดูสิครับ
แล้วบอกว่าคันข่อยมีลูกข่อยต้องเอาลูกมาเลี้ยงอยู่นี่แอนบอก แอนสอนวิธีพับกางเกงเออแอนเขาไม่สวย
บ่อยากเว้า
นั่น แต่ก่อนตอนยังไม่มีแฟนก็เก็บกระเป๋า แล้วตอนนี้เป็นไง ก็เก็บเหมือนเดิม
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า